โอ้
นี่ตัวเมีย
ครับ ใหญ่มากเลยเนาะโอ
ตัว้ผู้จะมีคาง
สังเกตเนาะ
ป่องป่องเขาเรียกกล่องเสียงวิธีการ
วิธีวิธีการสังเกตตัวเมีย
ตัวเมียถ้าถ้าพร้อมเพาะนี่ข้างข้าง
เป็นยังไง
ข้างมันจะคาย
คาย โอ้มันจะซักๆอ่านี่ครับ
ครับ ครับ
กบตัวผู้กบตัวเมียนะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ที่พร้อมผสมพันธุ์สังเกตยังไง สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
พ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
นายชลอสุขเปียครับ
นายชลอสุขเปียเลี้ยงกบมานานหรือยังครับเนี่ย
ครับ ประมาณยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปี
ครับ
โอ้ถือว่านานได้มากเลยเนาะ
ครับครับ
เลี้ยงยังไงเลี้ยงในบ่อดินนี่เหรอครับ
เลี้ยงในบ่อดินนี่แหละครับ เพราะเมื่อก่อนนี้จะเลี้ยงเป็นกบเนื้อ
อืม กบเนื้อ
แต่มันมีมีปัญหา
ครับผม
เป็นโรคระบาด
โรคระบาด
ครับ
เป็นยังไงครับ
มันพอใกล้จับเนี่ยมันจะตายสองเดือนยี่สิบวันนี่มันจะเริ่มตาย กบเนื้อนะ
ครับผม
นี่ก็หันมาเลี้ยงกบ ขายขายลูกเล็ก
อันนี้ถือถือว่าขายพันธุ์มันไหม
ก็เอาไปเลี้ยงต่ออีกทีครับ
อ๋อไปเลี้ยงต่อดีขายลูกกบเนาะ
ครับ ขายลูกกบครับ
โอ้ อันนี้อายุอายุกี่วันครับนี่
ขาย ประมาณยี่สิบห้าวันครับ
ยี่สิบห้าวัน
ครับ
ตัวขนาดไหนจับได้ไหมเนี่ยครับ พอจับได้ไหมตัวประมาณเท่านิ้วก้อยเนาะ
เท่านิ้วก้อยครับจะจับไม่ได้เลยกลางวันด้วย
จับได้ไหม <laughs> จับไม่ไม่น่าจะได้นะ โอ้เยอะมากเลยนะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้
พาเดินชมครับ
ครับ
อันนี้เลี้ยงไปกี่บ่อครับ
ตอนนี้เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าบ่อ
เหลือห้าบ่อ
เหลือห้าบ่อ
แต่ละบ่อปล่อยลูกกบไปกี่ตัวครับเนี่ย
เพราะไม่ได้นับครับเพราะเพาะเอง
อ๋อพ่อเองโอ้
ครับ
ครับบ่อบ่อนี้มีลงไหม
มีครับนี่ก็นี่กำลัง
ลงเนาะ
เพิ่งจะเริ่มเนี่ยเป็นฮวก
อ๋อครับเป็นฮวกเนาะ
เนี่ย
พ่อเอง
เพาะเอง
โอ้ รายได้ดีไหมครับ
ก็ จะว่าดีก็ดีนะ
อืม
<laughs> เนี่ย
ลูกกบเนาะ
ลูกกบครับ
ตัวขนาดนี้ประมาณกี่บาทครับเนี่ย
หนึ่งบาท
หนึ่งบาท
ครับ
จับไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดจับได้นี่จะรู้ไซส์เลยเนี่ย
จับไม่ได้
มุดหนีเลย
มันมุดอะ
โอ้ เล็กไปไหม
นี่จะเล็กไป
โอ้เล็กไป เนี่ยนะเราลองจับดู โอ้ประมาณนี้นะครับเนาะลูกกบ
ลูกกบครับ
ประมาณกี่วันครับเนี่ย
เนี่ยนะ
อืม
นี่ประมาณสามสิบวัน
สามสิบวัน
ครับ
อืม ก็คือว่าเราเอาลูกฮวกมาปล่อยเลยเหรอครับ
เป็นลูกอ๊อดเล็กๆอ่ะยัง สามวันสี่วันเนี่ยเราเพาะสามวันสี่วันเอามาลง
มาลงเลย
ครับ
น้ำนี่เป็นน้ำอะไรครับ
น้ำบาดาล
น้ำบาดาล
ครับ
น้ำประปาได้ไหมครับ
ก็น่าจะได้นะแต่พ่อไม่เคย
อ๋อแต่ไม่เคย
ไม่เคย
อืม แล้วที่ที่เราล้อมอะไรนี่คือกันอะไรครับเนี่ย
กันนกครับ
กันนก
นกเอี้ยงนก้
โอ
แขวกนกกลางคืนนะ
ข้างบนก็จะมีตะข่ายเนาะ
ครับตะขาบเป็นตะข่าย
ด้านข้างก็มีตะข่ายเหมือนกันกันนกกันงู
ครับ กันนก ถ้าเราไม่กันงี้นกมันลงกินหมด
ครับ เจอปัญหาบ้างไหมครับในการเลี้ยงไอ้เพาะพันธุ์กบอย่างเงี้ย
มันก็มีเกี่ยวกับอากาศครับ
เกี่ยวกับอากาศ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าร้อนเกินมันก็จะไม่ติด
ไม่ติดอืม
มัน
เพาะยากไหมครับ
เพราะเพราะไม่ยากครับแต่ตอนตอนเลี้ยงเนี่ย
เลี้ยงยากกว่า
เลี้ยงยากกว่า
เพาะนี่มันมันต้องเพาะหน้าไหนครับ หรือว่าเพาะได้ตลอด
มันเริ่มเริ่มตั้งแต่กุมภา
กุมภา
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานี่ก็
อืม
ไก่หมดแล้ว
ครับ นอกนั้นก็คือเพาะไม่ได้ละเพราะอะไรครับ
ไม่ได้แล้ว มันเกี่ยวกับอากาศไงเพราะว่า
เกี่ยวอากาศโอ้
พอ สิงหานี่ก็จะเริ่มเข้ามาไปไปปลายฝนแล้วนะ
ครับ
ก็จะไม่มีแล้ว
อืม
ถึงมีก็ออกน้อย
ครับผม
ไม่เหมือนทั้งพระทั้ง สุพรรณสุพรรณเขาเพาะแต่ตลอดไง
อืม
อากาศมันไม่เหมือนกัน
ครับผม แล้วเวลาจับจับยังไงครับ พ่อ
จับตอนกลางคืนครับ
จับตอนกลางคืน
ครับ
สวิง
มือจับนะใช้มือไล่จับ
โอ้ใช้มือไล่จับเลย
ครับ
โอ้ แล้วถ้าเกิดมีคนเอาเป็นพันๆตัวอย่างเงี้ย ก็ยังไงก็
ก็เนี่ยก็จับเหมือนกัน
เอามือจับ
มือจับเหมือนกัน
จับตามขอบสระเนี่ยนะ
จับเนี่ยจับตามขอบตามแค่ตามที่มันนั่งเนี่ย
อ๋อมันจะจับง่าย
กลางกลางคืนมันจะจับง่ายไง
โอ้ ครับผม
เนี่ย
อืมกลางคืนมันจะจับง่ายเนาะ
กลางคืนมันจะจับไม่หนียังไง
ครับ
จับทีก็เป็นหมื่น
เป็นหมื่นเลยนะ
หมื่นตัว
ลูกค้ามาจากทางไหนบ้างครับ
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์
ครับ
เขาเลี้ยงกันเยอะไหมครับ
ก็ เขาเลี้ยงเยอะไม่เยอะไม่รู้นะแต่เขาเอาไปขายต่ออีกทีไง
โอ้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมาจากเพชรบูรณ์
ครับ
ครับผม ซื้อทีก็ราวหมื่นตัวเลย
เป็นหมื่น
โอ้ ลูกค้าขาประจำหรือไงครับ
ประจำครับ
โอ้ ตอนแรกคุณพ่อก็เลี้ยงเป็นกบเนื้อเนาะ
เลี้ยงเป็นกบเนื้อครับ
แต่ตอนนี้ก็หันมาเพาะขายละ
พอขายขาย
อืม
อย่างนี้ด้วยแล้วขายฮวกด้วยไงฮวกอย่างที่เขาเอาไปกินนะ
ครับผม อ๋อฮวกก็ขายด้วย
ขายครับ
อืมในการทำบ่อนี้มันขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็แล้วแต่พื้นที่
แล้วแต่พื้นที่
ครับ
ว่าเราจะทำบ่อเล็กบ่อใหญ่
ครับแล้ว
ถ้าเกิดบ่อใหญ่ไปมาก
บ่อใหญ่เกินก็ไม่ดี
ไม่ดี
ครับ
โอ้ที่ที่ทำนี่คือประมาณกี่เมตรครับเนี่ย อันนี้ก็ความกว้างน่าจะประมาณห้าเมตรได้เนาะ
น่าจะประมาณห้าเมตรยาวก็
ยาวก็ประมาณสักสิบเมตรน่าจะได้ครับ
สิบเมตรเนี่ย
ประมาณเนี้ย
เพราะที่มันสุดแค่นี้พอดีไงมันแล้วก็
ครับเพาะในการเพาะลูกกบ
ครับ
อืม กบก็เป็นน่าจะมีสายพันธุ์เดียวมั้งครับ
ก็
เนาะ
มันมีหลายสายพันธุ์นะแต่ที่เลี้ยงนี่มันมีมันมั่วมันเหมือนเอาตรงโน้นดีตรงนี้ดีเอามางั้นน่ะสั่ง
ครับผม
เพราะว่า บางทีหลานไปจับแถวสุพรรณก็เอาสั่งมา
อืม แล้วอาหารที่ให้เขานี่ครับ
ก็อาหารเม็ด
อาหารเม็ด
ครับ
อาหารลูกกบเลยเหรอ
อาหารลูกกบ
อืมอาหารสำเร็จรูปเนาะ
สำเร็จรูปอาหารเม็ดลอยน้ำ
เวลาให้ได้ให้ให้ยังไงครับ
เช้าเย็น
เช้าเย็น
ครับ
หวานเลย
หวานเนี่ยหวานไปเนี่ย
มันลอยน้ำไหมครับ
ลอยครับ
ลอย
เดี๋ยวลองลองมา
แล้วน้ำนี่เราต้องเปลี่ยนไหมครับคุณพ่อ
แล้วถ้าเลี้ยงกบเล็กนี่ไม่ต้องเปลี่ยนครับ
ไม่ต้องเปลี่ยน
ครับ
โอ้
ถ้าเราเลี้ยงกบเนื้อต้องเปลี่ยน
ครับผม ไหนครับขอดูอาหารหน่อย อันนี้ขนาดเบอร์เล็กสุดไหม
เล็กสุดอย่างนี้ครับ
เล็กสุดอย่างนี้อ๋อมีมีสองไซส์
ครับ ครับ
โอ้ โอ้ ก็คือให้
ให้
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเนี่ยมันจะต้องผสมกัน
ผสมกัน
ครับ
โอ้ให้หวานอย่างนี้เลย
หว่านอย่างนี้เลยครับ
โอ้มันก็จะลอยน้ำนะครับเนาะ
จะลอยน้ำ
อืม ถ้าเกิดฝนตกนี้เจอปัญหาไหมครับ
ก็มีบ้างเหมือนกัน
เป็นยังไงครับ
ก็มันถ้าโดะตกมากมันก็จะตายไง
ตาย
ครับ
อ๋อมันปรับสภาพไม่ทันเนาะ
ร้อนเกินก็ตาย
ร้อนเกินก็ตาย
<laughs>
อ๋อไล่หวานอย่างนี้เลยนะครับเนาะ
ไล่หวานอย่างนี้เลยครับ
เช้าเย็นอ๋อผสมกัน
เช้าเย็น ผสมกัน
อาหารในเม็ดเล็กกับเม็ดกลาง
เม็ดเล็กกับเม็ด อ่ามันมีกลางมีอีกอย่างมัน แต่เราเลี้ยงกบเล็กใช้แค่นี้พอ
ครับผมโอ้ประมาณสัก
เนี่ย
สองมิลมั้ง หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า
อ๋อครับ อาหารลูกกบ
อ่าลูกกบ
ถ้าเกิดเป็นอาหารกบโต
กบโตมีอีกอย่าง
อีกอย่างหนึ่งแต่ก็เป็นอาหารกบนี่แหละ
ครับ อาหารกบ
โอ้เม็ดโตกว่านี้เนาะ
โตกว่านี้ครับ
ถ้าเกิดว่า ลูกกบขายไม่หมด ก็จะกลายเป็นกบเนื้อไป
ครับ
ก็จะเอาไปใส่อีกบ่อหนึ่ง
ก็นี่แหละอย่างนี้แหละ
อ๋อก็ใส่ในบ่อนี้เลย
ใส่บ่อนี้เลย
โอ้ ก็เลี้ยงต่อเองเลยเนาะ
ก็เลี้ยงต่อเลย
ครับผมก็ขายเป็นกบเนื้อไป
ครับ
แล้วแล้วมีไหมครับในในเวลาที่ว่าขายลูกกบไม่หมดมีไหม
มีครับ
มี
มี
ก็เลี้ยงเป็นกบเนื้อไปเนาะ
ก็เลี้ยงไปกบเนื้อ
อ๋อครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรา เพาะอย่างนี้เสร็จแล้วนะทีทีนี้เราก็ขายขายหมดบ่อหนึ่งเนี่ย แล้วเราต้องเพาะต่อไหมครับ
เพาะครับ
เพาะต่อ เดี๋ยวไปดูวิธีการเพาะเนาะ
ครับ
ดูพ่อแม่พันธุ์กบกันข้างในนะครับ
ครับ
อ๋อนี่อาหารกบใหญ่
กบใหญ่กบเนื้อเนี่ยที่
โอ้เม็ดโตมากเลยนะ
ครับ
ครับผม อันนี้เป็นพ่อพันธุ์เนาะ
นี่แม่พันธุ์
แม่พันธุ์
ครับ
แยกกันไว้เนาะครับเนาะ
นี่นี่ตัวเมียแยกครับ
อ๋อ อืม
นี่นี่ก็ตัวเมีย
ครับ
ตัวผู้อยู่โน่น
โอ้ ตัวนี้ตัวพ่อพันธุ์
ตัวเมีย
อ๋อตัวเมีย
ครับ
อ๋อเมียมาเลยเหรอ
ตัวเมียนี่ตัวเมียหมดตัวผู้อยู่โน่น
ตัวผู้อยู่นู่น โอ้
นี่ตัวเมีย
ครับ ใหญ่มากเลยเนาะ กี่ปีครับเราถึงจะโละมัน
นี่ นี่ยังไม่พอปีครับ
ยังไม่พอปีเหรอ
ครับ พอส่วนมากก็จะ สองปี
สองปี เวลาเราใช้ใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์มันเนาะ
ครับ
สองปีเราก็โละแล้ว
สองปีโละ
อืม ถ้าเกิดไม่โละนี่จะเกิดปัญหาไหมครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับแต่มันจะผอมไง
มันจะหอม
ครับ
อ๋อ
ครับเดี๋ยวพาไปดู
อ่า
โน่น
ฟาร์มกบก็ยังมีที่มีที่ดักกบอยู่นะครับ ดักกบตัวเองหรือเปล่าลุง
<laughs> เออ
<laughs> อ๋อ แล้วขั้นตอนการผสมพันธุ์นี้ยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
ไม่ยาก
ครับ
ทำยังไงเอ่ย
ว่า เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใส่อ่างนี้
ใส่อ่างนี้
ใส่อ่างรวมกัน
กี่คู่ กี่ตัว
มัน อ่างนี้มันจะได้ประมาณสี่สิบตัว
สี่สิบตัว
สี่สี่สิบแม่นะตัวเมีย
สี่สิบแม่
ตัว
อ่างนี้ก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสักสามเมตร
ครับประมาณสาม
สามเมตรคูณ คูณเจ็ด คูณหก
คูณหกประมาณหก
เนาะ ประมาณเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ครับบ่อหนึ่งใส่ได้กี่ตัวนะครับ
สี่สิบ ตัวเมีย
สี่สิบแม่
สี่สิบแม่
แล้วตัวผู้เหรอครับ
ตัวผู้ต้องสี่สิบห้า
ตัวผู้ที่สี่สิบห้า
ครับ
เยอะกว่าห้าตัว
ตัวผู้ต้องเยอะกว่า
เพราะอะไรครับ
เพราะตัวผู้มันตัวมากมันจะกอดกันเอง
เหรอโอ้
ครับ
ประเภทประเภทว่าเอ้ยไม้ป่าเดียวกัน
ใช่
โอ้
มันเราต้องใส่ใส่เผื่อ
ใส่เผื่อไว้อ่าครับผม
ครับ
น้ำต้องถ่ายทุกวันไหมครับเลยพ่อ
สองสองสามวันถ่ายที
สองสามวัน
ครับ
โอ้ตัวผู้จะเล็กกว่า
เล็กกว่าครับ
โอ
ตัว้ผู้จะมีคาง
สังเกตเนาะ
ป่องป่องเขาเรียกกล่องเสียงเนี่ย
กล่องเสียงโอ้ตัวผู้วิธีสังเกตนะครับนะ
ครับ ตัวผู้
ถ้าเกิดว่าลูกกบนี่จะรู้ดูรู้ไหม
ยังไม่รู้ครับตะลูกกบอะ
ยังไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ครับ
ต้องโตขึ้นมาก่อน
ต้องโตประมาณ สองเดือนครึ่ง
อืมครับผมอันนี้คือพ่อเนาะ
นี่พอพัน
อืมอายุเท่าไหร่ประมาณสักเท่าไหร่บ่อเนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วอืม
พอกบมาปีที่แล้ว
ครับผม
ตอน
อืม ตัวใหญ่ อันนี้ก็
นี้ตัวเมีย
ตัวเมีย
แต่เนี่ยกบ สองปีมันจะ จะผอม
ครับผม
มันจะไม่เหมือนกบปีเดียว
อืม
สองปีเนี่ยมันจะผอมโค้งโค้งมันจะขึ้น
อ๋อนี่สองปีแล้วเนาะ
นะครับ
กบแก่
กบแก่
อืมครับผม
วิธีการ
วิธีวิธีการสังเกตตัวเมีย
ตัวเมียถ้าถ้าพร้อมเพาะนี่ข้างข้าง
เป็นยังไง
ข้างมันจะคาย
คาย โอ้มันจะสักๆโอ้
ครับ
แล้ว
ถ้ามันไม่ไม่ถึงฤดูมันมันจะไม่จะลื่น
จะลื่น
จะลื่น
อันนี้คือพร้อมผสมพันธุ์
พร้อมผสมพันธุ์
โอ้ข้างวันนี้นะ
เนี่ยครับ
มันจะสักๆเนาะลุงเนาะ
จะจะสาก
แล้วแล้วแล้วสังเกตว่าตัวเมียคือยังไง
ตัวเมียไม่มีไม่มีกล่องเสียง
ไม่มีกล่องเสียงโอ้
ครับ
เริ่มดูได้ประมาณสักสองเดือนเนาะ สังเกต
ตัวเมียตัวเมียประมาณสองเดือนดูได้
อ๋อตัวผู้เหมือนกัน
ตัวผู้ประมาณสองเดือนครึ่ง
ครับอืมอันนี้คือตัวเมีย
นี่คือตัวเมีย
เดี๋ยวพ่อจับผู้กับเมียมาคู่กันเนาะ
เดี๋ยว
เลี้ยงมายี่สิบปีโอ้ต่างกันชัดเจนนะครับนะอ่านี่ครับ
นี่ตัวผู้ ครับ
กบตัวผู้กบตัวเมียนะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ที่พร้อมผสมพันธุ์สังเกตยังไง
ก็ จะมีกล่องเสียง
จะมีกล่องเสียง
ครับ
ไม่ไม่ใช่คือพร้อมผสมพันธุ์
มันดูไม่อยากมันก็เหมือนกันแหละแต่ สากเหมือนกันแต่
สากเหมือนกัน แต่ออกไม่ค่อยเยอะ
ออกไม่เยอะเหมือนตัวเมีย
อ๋อแต่ว่าตัวผู้ยังไงเขาก็ต้องผสมพันธุ์อยู่แล้ว
นะครับ
อ๋อครับ
เพราะว่า เดือนกุมภา จะเริ่มร้องแล้ว
ครับผม
ช่วงหนาวจะไม่ร้องนะช่วง
จะไม่ร้อง ฝนตกนี่ร้องไหมครับเนี่ยนี่
เพราะ ร้องครับ
ร้องเยอะแยะเลยเนาะ
ครับ
นอนไม่หลับเลยมั้ง
<laughs> มันก็เหมือนชินแล้วครับ
เหมือนชินแล้วเนาะครับเนาะอยู่กับฟาร์มกบเนาะ
ครับ
ปล่อยลงบ่อกี่ตัวแล้วทีนี้เราเรา ปล่อยให้เขาผสมกันอย่างนั้น
ปล่อยผสมหนึ่งคืน
หนึ่งคืน
ครับ
แล้วยังไงต่อครับ
พอ ตอนเช้าเอาพ่อแม่ออก
เอาพ่อแม่ออก
ครับ
คืนหนึ่งคืนนี้เขาเขาผสมกันแล้วเหรอ
ผสมครับ คืนเดียว
อ๋อ
พอ อย่างเราจับใส่ตอนเย็นเนี่ยนะ
ครับ
พอ ประมาณสองโมงเช้าเนี่ยเอาออกได้เลย
โอเคเอาได้เลย
ครับ
แล้วทีนี้ไข่เขาก็อยู่ในนั้นแหละ
อยู่ในนั้น
เอาไว้กี่วัน
จะ พอ วัน อย่างเราออก วันที่ อย่างเราออกวันเนี้ยนะ
ครับ
พอตอนเย็นนี่ก็จะเริ่มเป็นตัวยืดแล้วยืดมีลุกดิกลุกดิกแล้วนะ
โอ้ประมาณสักหนึ่งวัน
หนึ่งวัน พอ วันที่รุ่งขึ้นอีกวันเขาก็จะเป็นตัวว่ายได้แล้ว
ครับ ก็คือว่า น้ำนี่ต้องยังไง
เนี่ยนะ
ปริมาณน้ำ
ปริมาณน้ำ
โอ้ปริมาณน้ำก้อนอิฐหนึ่ง
มี ก้อนอิฐเนี่ย
อ๋อครับ
เราใส่ใส่น้ำเนี่ยประมาณเนี้ยนะ
ไม่ไม่คือพ่อผมสงสัยว่าน้ำนี่คือมันต้องมีลักษณะยังไงคือน้ำเปล่าๆแล้วเนี่ย
ก็น้ำเปล่าๆเราเนี่ยน้ำ
น้ำประปาหรือน้ำบาดาล
น้ำ บาดาลเนี่ย
น้ำบาดาลจะดีกว่าอ่า ก็คือปล่อยให้เขาไข่ใส่เลยแล้วทีนี้
เขาไข่
เราต้องมีอาหารอะไรให้เขาไหมดูแลยังไงต่อ
ไม่ ไม่มีตอนก็ตอน พอเขาเริ่มกินจะกินไข่ขาวก่อนไข่ขาวไข่ตัวเองเนี่ยนะ
กี่วัน
หนึ่งถึงสามวันนี้จะเริ่มกินแล้ว
ไข่ของตัวเอง
ไข่ตัวเอง
ไข่กบนะ
ไข่กบที่ก็ไม่ออกที่ว่าเป็นไข่ขาวบ้างเป็นไข่เสียบ้าง
อ๋อไอตัวไข่ด้านนั้นนะเขาก็กินของเขาเอง
นั่นแหละ เขาจะกินเขาเองพอหมดแล้วก็เอาอาหารเม็ด
อ๋อประมาณกี่วันครับอาหารเม็ดให้
ประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
แต่อยู่อยู่ในบ่อนี้สามวัน
ครับ ก็คือว่าเอาออกเอาออกจากนี่อ่ะ
แล้วก็ไปอยู่ สามเต็มที่สามถึงห้าวัน
สามถึงห้าวันแล้วก็ไปลงในบ่อดิน
ครับ ไปลงในบ่อดิน
ลงในบ่อดินนี้หางหมดยังเป็นลูกอ๊อดยัง
เนี่ยเป็นลูกอ๊อด
เป็นลูกอ๊อด
ครับ
หรือว่าเป็นฮวก
เป็นลูกอ๊อดยังเล็กๆอยู่เลย
มีขาแล้ว
ยังไม่มีเป็นลูกอ๊อดเนี่ย
อ๋อเป็นลูกอ๊อดเป็นฮวกอะนะ
เป็นนั่นแหละ
อืม ก็คือเอาไปลงในบ่อนั้นเลย
ไปลงในบ่อดิน
ครับผมโอ้ เป็นตัว อยู่นี่ประมาณสามถึงห้าวันเนาะ
สามถึงห้าวัน
เขาก็สามารถว่ายอะไรได้แล้ว
ไหว
เป็นตัวแล้ว
เป็น
ลูกอ๊อดก็จะเห็นนะครับแต่นี่ไม่ไม่ได้เพาะนะครับก็เลยไม่เห็น
เห็น นี่ไม่ได้เพาะครับ
ก็สองบ่อนี้เนาะที่ใช้เพาะเนาะ
ใช้สองบ่อสามบ่อปีนี้
สามบ่อ
สามบ่อ
อืม ผสมแล้วทีนี้ก็เอาไปลงไปลงนู่นเลย
ไป ลง บ่อบ่อดิน
แบ่งในปริมาณเท่าไหร่ครับเท่าเท่ากันหรือว่าไม่ไม่นับยากเนาะ
ไม่ นับยากเพราะว่าเพาะได้เท่าไรลงหมดบ่อ
อ๋อเพาะได้เท่าไหร่ลงหมดอืม แล้วเดือนนี้มันเดือนสิงหา
สิงหา
ก็คงจะไม่ได้เพาะอีกเนาะ
ก็คงไม่ได้เพาะแล้วเพราะว่ามันออกแต่น้อย
หมดรุ่นนี้ก็คือหยุด
หยุด ไปเริ่มทีกุมภา
อืม ครับผม ก็ วิธีการก็จะมีประมาณนี้เนาะ
ครับ
เลี้ยงมาเพาะมา ยี่สิบปี
ยี่สิบปีประมาณนี้
ตอนแรกเลี้ยงเลี้ยงก่อนนะครับเนาะ
ทีแรกซื้อลูกเขาเลี้ยงก่อนซื้อ
อืม
พอปีแรกอะนะ
ครับ
ซื้อลูกเขามาเลี้ยง
อืม
ลง
แล้วทีนี้ก็เลยตัดสินใจเลี้ยงเองเลย
ก็ตัดสินใจทำเองเพราะ
ทำเอง การเพาะมันก็ไม่ยากนะครับเนาะ
ไม่ยากครับไม่ยาก
แค่เอากบมาปล่อยใส่กัน
เอากบมาปล่อยใส่
เราอย่างเช่นฝนไม่ตกเนี่ยเขาผสมไหม
ผสมครับ
ฟ้าไม่ร้อง
ผสม
ฝนไม่ตก
ผสม
โอ้โห ปล่อยใส่กันเฉยๆเนี่ย
<laughs> ปล่อยใส่กันเฉยๆอ่ะ
มันไม่ใช่ ไม่ใช่หน้ามันนะคล้ายๆว่ากบมันต้องผสมหน้าฝนใช่ไหม
อ่า แต่
เราไม่มีวิธีการอะไรอย่างอื่น
ไม่ไม่มีเลยใช้อันนะใส่น้ำ
อ๋อ
จบ
ใส่น้ำจบเลย ผสมแน่นอนหนึ่งคืน
ผสม หนึ่งคืน
ครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อ
ชลอสุขเปีย
ชะลอครับผม ขอเบอร์โทรหนะครับสำหรับคนที่ติดต่อที่จะซื้อพันธุ์กบนะครับ ไปเลี้ยงต่อหรือว่าเกษตรกรผู้ที่สนใจนะครับ ในการเลี้ยงกบนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลครับเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
ศูนย์หกแปดเก้า
ศูนย์หกแปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า สี่สามเก้า ห้าหนึ่งสามสอง
สองเบอร์
สองเบอร์ครับ
ก็สถานที่ตั้งนี่อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่หมู่สิบ
หมู่สิบ
ตำบลรังนก
ตำบลรังนก
อำเภอสามง่าม
สามงาม
จังหวัดพิจิตร
ครับผม ก็โทรมาสอบถามได้เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดสนใจหรือว่าต้องการลูกกบ
ครับ
มีหนึ่งเดือนสองเดือนก็ว่าไป
ครับมี
ครับ แต่เดือนหน้าก็คงจะไม่ได้เพาะละ
ไม่ได้เพาะแล้วครับเพราะว่ามันเหมือนปลายปีแล้วครับ
อ่าครับผม ครับผม หมดฤดูเนาะ
หมดฤดู
ประมาณนั้น ถ้าเกิดเพาะก็ได้น้อย ไม่คุ้ม
ครับ
โอเคครับ
ครับ
สวัสดีสำหรับวันนี้ครับ ก็ก็ขอขอบคุณครับ คุณพ่อมากๆครับ ขอบคุณคร
ครัับสวัสดีครับ
บ